ทีนี้มาดูเรื่องของการ ปรับคอรไม่ปรับครม.จัดครม.นะ จัดครม.ก็มีรายงานข่าวนะครับตอนนี้มันมีสูตรหลายสูตรแต่ละสำนักก็เอาตัวเลขมาบวกกันนะน้ำเงินบวกแดงน้ำเงินบวก ฟ้า น้ำเงินบวกเขียวอะไรต่างๆเหล่านี้ ล่าสุดเนี่ยนะครับ แหล่งข่าวจากพรรคภูมิใจไทยบอกว่าเรื่องการจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ภูมิใจไทยจัดทาบทามพรรคเพื่อไทยเป็นหลักนะเพื่อไทยมี74ที่นั่งภูมิใจไทย193ง่ายต่อการเคลียร์โควต้ารัฐมนตรี นะ ขณะที่เพื่อไทยก็จะยอม ได้กระทรวงเกรด B โดยสาระสำคัญของสูตรนี้คือจะไม่ดึงพรรคกล้าธรรมเข้ามาร่วม นะภูมิใจไทยจะไม่ดึงพรรคกล้าธรรมเข้ามาร่วม เพราะอะไรตามรายงานข่าวเขาก็อธิบายเพราะว่ามีการ กระทบกระทั่งกันทางใจระหว่างแกนนำระดับสูงของทั้งสองพรรค ในพื้นที่เลือกตั้งหลายจังหวัดที่สู้กันหนัก แกนนำพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยอมหลบให้พรรคกล้าธรรมในบางเขต เหมือนมีการตกลงกันว่าพรรคกล้าธรรมก็ต้องหลบให้พรรคภูมิใจไทยในบางเขตปรากฏว่า กล้าธรรมไม่ยอมหลบให้พรรคภูมิใจไทยเช่นที่สุพรรณบุรี นี่กล้าธรรมแทรกมาได้1เขต นะ แบบนี้เป็นต้นนะหรือที่เพชรบูรณ์ ทีมนายสันติพร้อมพัฒน์ ก็ช่วยให้ลูกทีมเอาชนะอดีตสสในทีมที่ถูกชิงตัวไปอยู่พรรคกล้าธรรมหรือที่นครนายกเนี่ยคุยกันแล้วว่าจะหลบกันในบางจุดแต่กล้าธรรมไม่หลบ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะสรุปก็คือว่าสูตรนี้เนี่ย เขาบอกว่า เอาแดง เขี่ยกล้าธรรมออก นะ คือเรื่องนี้มันก็เป็นข้อจำกัดทางคณิตศาสตร์การเมืองนะครับคุณผู้ชมว่า เนื่องจากภูมิใจไทยได้เสียงแค่ไม่ถึง200ก็ต้องเป็นรัฐบาลผสม รัฐบาลผสมเนี่ยมันก็ต้อง เลือกอะนะไม่แดงก็ส้มไม่ส้มก็เขียวไม่เขียวก็ฟ้าทีนี้ฟ้าเนี่ยเขาก็ไปตั้งเงื่อนไขไว้ ว่าไม่เอาเขียวก็ต้องดูว่าทีนี้ถ้าเกิดเขียวคือกล้าธรรมไม่ได้ร่วมรัฐบาลเนี่ย ประชาธิปัตย์จะถูกเชิญไหม เชิญแล้วจะยอมไหมเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์ประกาศแล้วว่าจะเป็นฝ่ายค้าน นะเดี๋ยวรอดูอีกสักวันสองวันเนี่ยตอนนี้มันยังไม่นิ่งหรอกการเมืองมันเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองเราอยู่บนโลกของความเป็นจริง